จริง เธออย่าลืมนะตอนที่เธอกลับตรงนั้นอ่ะ
อ้าวแล้วมันจะออกไปข้างนอกทำไมวะน่ะแสดงว่ามันรู้ไม่มีคนแน่เลย
เธอเจอแบบเนี้ย มัน เอาฉบับจริง
มาลองรอบนึงแล้วมันติดไง
ดูเฮียมันเหมือนมันหัดเล่นแล้วมันก็เอาโปรมาเล่นดู
เออบูมเมนปัญญาอ่อนมากอะ
เหมือนหัดเล่นน่ะหัดเล่นแล้วแบบ เอ้ย ว่าตายวงนี่ฮาเลยนะไอสัตว์ ไม่มันโดนยิง100 เมตรยิงจากไหนไม่รู้ไอ้เหี้ยหันมาอีกทีอ้าวเหี้ยนี่ยิงกูโคตรไกลเลย ครับ แล้วเดี๋ยวเยอะนะตุ๊บ โอเค เอาให้ป๊าป๊าทำไงอ่ะ เดี๋ยวไปซื้อกับข้าวไว้ให้รอ
ท่าเดินท่าปั๊มนี่
นิ่งขนาด
<laughs> โถเออ
มันกะมาเล่นโปรโดยตรงนะเหลือทางละ
ใช่
และไอดีแค่ชื่อก็รู้แล้ว B อะไร 996 C H E อะไร 7479 มั่วหมด
เออ เออ
ดู สายโปรห้ามพลาด ยิงดุดันไม่เกรงใจใคร
เออ
มาแล้วมาแล้วมาแล้วมึงเจอกูเดี๋ยวมึงเจอกูเดี๋ยวมึงเจอกู มึงเจอกูกระสุนติดตามรู้จักป่า กระสุนติดตามแป๊บ
โคตรเลวอ่ะ
ช่วง เป็นไง เอ๊ะแสดงว่าปืนล็อกไปหาอีกคนเมื่อกี้ นี่เป็นไงเป้าไม่ต้องโดน ไม่คนเหรอไม่คนเหรอกระสุนติดตามน้องว่า
โหยืนรูดซะ
เล่นแบบชิวอ่ะคือแบบมึงไม่กล้าเข้ามาหรอก กูมีกระสุนติดตาม
เฮ้ยมีเชิงมีเชิง โอ้โห
ดันไม่เกรงใจใครติดตาม เป็นไงล่ะ
โคตรเลวอ่ะโคตรเลวเหี้ย
เป็นไงล่ะกระสุนติดตามยิงไม่โดนว่ะเป็นไงล่ะกระสุนติดตามไอสัตว์เป้าไม่ได้ตรงสักนิดเลยเฮีย
ๆ แล้วเดินไปโง่ๆเลยนะไม่ได้มีวิ่งอะไรเลย
ดุดันไม่เกรงใจใคร กระสุนติดตาม แล้วพวกเฮียนี่ไม่กลัวโดนแบนด้วยประเด็น
อืม ไอดีมันสมัครฟรีนี่ฮะ
มันสมัครฟรีมันก็สมัครเรื่อยๆแต่มันน่าจะโดนแบนเครื่องนะเห็นเขาบอกว่าแบนเครื่องไม่ใช่หรอไม่ได้แบนไอ
นะครับ
โอ้ยมันแพ้เหี้ยค่ะ
ดีอย่างเดียว
เห็นว่าถ้าโดนหลายๆอันจะโดนแบนเครื่องใช่ปะ
ใช่ใช่ถ้าโดนเกิน3 ไอดีอ่ะจะโดนแบนเครื่อง
อืม อ๋อ
แต่ถ้าโปรนะแต่ถ้าเป็นพวก macro หรือ อะไรนะ auto click เหรอที่เขาเล่นกันน่ะ auto click กับพวก macro อันนั้นไม่โดนที่มันแบบกระโดดเหมือนจ้ำเขามาจ้ำกันอ่ะ
อ๋อ อ่าอ่า
เพนอ่ะอันนั้นไม่โดนไอ้ที่มันเป็นคีรัตอ่ะ
อันนั้นก็โกงนะ
คีรัสก็โกงเหมือนกันอยู่แต่มันก็ยังแค่ movement ไงประเด็นน่ะ
อืมอะไรที่กดแล้วมันมี
ดู
input มากกว่าหนึ่งอันก็โกงมันอ่ะ
เฮ้ยดูเขาจะทำอะไรวะ ดุดันไม่เกรงใจใครลูกกระสุนติดตามจากพี่ผาด เดี๋ยวกวนตีนไอ้เหี้ยกวนตีน แล้วก็กูโดดไปกูจะรอดไหมนะกระสุนกูจะติดตามไหมนะกำลังคิดอยู่ กระโดดตรงไหนดีนะตรงนี้ละกัน
อืม
แสดงว่าไม่ได้มีตัวเดียวนะที่มันมองอยู่
เออ
มันเห็นเยอะกว่านั้น
ไม่เห็นมีใครมารับเลย
ดู
มาแล้ว
แล้วเจอแน่เจอแน่ ถึงติดตามมาแล้ว แกล้งเนียนไป แล้วเจอกระสุนติดตามเอ้ยตัวข้างบนไอ้ นี่เล่นโชว์เล่นโชว์ให้จุ๊บเจ้า เฮ้ยเปิดฟังก์ชันอะไรอีกอะเฮ้ย จะเปิดสุด
<laughs>
เฮ้ยไม่ต้องอะไรนะ
เปิดทุกอย่าง
เปิดสุดปะเนี่ยโห เปิดสุดว่ะรอบเนี้ย มันขึ้นมาเวล6ได้ไงว่าโดยไม่โดนแบนเนี่ยยิงแบบขนาดเนี้ย
นั่นสิ โกงคนอื่นมันสนุกมากนะเนี่ย
กระสุนติดตามอ่ะไม่ยิงอ่ะ ไอ้เหี้ย100 กว่าเมตรไอ้เหี้ยยิงมาจากไหนไม่รู้ไอ้เหี้ย แล้วตอนแรกมันมาเล่นปืนนี้มันเล่นอีกปืนหนึ่งไอ้ปืนอะไรปืนอะไรวะ จำไม่ได้ละ เฮ้ย
โอ้โห
ดูครับกระสุนติดตามไอ้เหี้ยมันไม่กล้ามันกลัวขนาดนั้นเลยมึงเล่นโปรมึงกลัวขนาดนั้นเลยไอ้สัส
นั่นเด็ หรือว่ามันเห็นคนดูเยอะมั้งก็เลยแบบทำเนียนๆเล่นเชิง
มันไม่เนียนแล้วตั้งแต่กระสุนติดตามอ่ะ
อืมมันโง่ไงคิดว่าเนียน เออ
แล้วดูแค่เดินท่าเดินเขาก็เดินอันนี้แล้วเนี่ยเดินแบบ
คนอะไร วางไว้เนี่ย เดี๋ยว
อย่าอ่อน เออดูมันดิ
ดูดิ เดินปกติก็ได้ถ้ามันจะเดินอย่างเงี้ย ดุดันไม่เกรงใจใคร เจอกับพี่แอ๊ะมีการแอบกันเนอะ
อะไรพูด
บินไปแล้วครับ นั่นน่ะตรงนั้นมีนะตรงนั้นมี
อ้าวใครอ้วกเนี่ย ดูดิ อ้วกเนี่ย
ดูแล้วมีคนดัก คนดักตัว
อ้วกไป
ชึบชึบ เดี๋ยวไปเยี่ยมเดี๋ยวเจอกระสุนติดตามเยี่ยม มีโปรมอง มีโปร
แล้วพอใครไม่รู้ไปฉี่มาตรงนี้
ล็อก มีกระสุนติดตามมึงยังเล่นกลัวขนาดนี้
บ้าน
ล็อกคืออะไรฮะ
ฮะ
ล็อกคืออะไรครับ
ก็กระสุนติดตามไง
อ๋ออ๋อ
กระสุนล็อกมันไง ไม่ดูดีๆดิดูดีๆกระสุนมันไม่ได้โดน
เดี๋ยวเอาไปก่อน เขาจะ
เป้ามันไม่ได้โดนคนเลยนะกระสุนมันไป
อืม นะฮะไม่นึกว่าล็อกคืออะไรอีกอย่างหนึ่งเป็นของใหม่อะไร
ล็อกคืออะไร กระสุนไงกระสุนล็อก
ไม่ไม่อันนี้เข้าใจแล้วอันนี้เข้าใจแล้ว
อ๋อ มันยังไงเล่นกลัวอีกไม่เข้าใจเหมือนกัน
หาข่าว
มาแล้วมาแล้ว เสียงมา
โอ้มันขยับเมาส์ตามด้วยนะ
เออ
นี่อ่าอ่า
แต่มึงเจอผาดดุดันไม่เกรงใจใคร แล้วมันไม่ยิงด้วย นั่นนั่นวิ่งตามหลังเขา ทำเป็นเนียนไอ้เหี้ยมึงไม่เนียนเลย
บ้าเลย เนี่ยนี่มา เช็คข้างนอก ข้างในเช็คข้างนอก
พี่ผาดโปไม่เกรงใจใครเลย
ก็เช็คข้างใน ก็วางไปเสร็จเลย ว่า
ส่วนมากจะเป็นพวกที่จีนไม่ชอบเอาโปมาเล่น
โอ้ย ถึงแล้วเนี่ย
มีหมดทุกเชื้อชาติแต่จีนไม่งอย่างเยอะเลย
มาแล้ว
เฮ้ยหรือว่าอีกคนก็
ไม่เขายิงอีกทีหนึ่งไอ้นี่
โยนว้าย
แต่เมื่อกี้ผาดน่ะมันวิ่งตามผ่านมานานแล้วไอ้ผาดตัวเนี้ยวิ่งตามผ่านตัวนั้นมานานแล้วเห็นปะ ที่มันส่องตั้งแต่อยู่ข้างบน
อ่าใช่ที่มันสลิงขึ้น
อันนั้นไม่ยิงได้ไอ้เหี้ย ไม่รีบจบไปเหี้ยนั่งดูมึงเนี่ย
แต่เธอไปซักไอ้ยามาเช็คตัวเองอ่ะ เออเข้าใจไหม ใช่ของนะอ้าวตัวไม่ผิดเออรู้แล้วไปเดี๋ยวไป อ้าวจุ๊ปปี้ใส่ชุดนี้เลยใส่ชุดจุ๊ปปี้ก่อน
ยังไงใครวะ
น่าสงสารมากเลยเปลี่ยนชุดจุ๊ปปี้เลย
เขาจะปิดตัวท้ายเหรอ ปิดตัวสุดท้ายเหรอ
น่าสงสารมากอะไรก็ไม่รู้ อะไร เออเปลี่ยนชุดจุ๊ปปี้เลย
ไอ้เหี้ยผ่านตัวนี้ไม่รู้เรื่องเลยมันตามผ่านตัวนี้มานานแล้ว เดินตามกันมานานแล้ว
ไปแล้ว
ไอ้เหี้ยโปเหี้ยไปตายแล้วเกิดใหม่ไอ้สัตว์
คือคำทำ
ไอ้เออ
ครับ
เคยเห็นกระสุนติดตามไหมลูกพี่
อะ ผ้าอันหนึ่งอ่ะก็ใช้สองอันแล้วก็
ชม
ไอ้กระสุนติดตามเนี่ยไอ้เหี้ยผาดเนี่ยไม่ยอมยิงจักทีเหี้ยคนดูเยอะ
เปลี่ยนผ้า
อืม
มันให้เขายิงกันแต่มันไม่ยิงเลยกันตีนนะไอ้สัตว์กันตีน
ยิงคนก็รู้หมดเลย
อยาก อยากไปเตอร์สวยๆโอ้เมื่อกี้ไม่เนียน
โอ้เขา โอ
<laughs> เมื่อกี้ไม่เนียนเลย
้กระสุนติดตามขนาดนั้นเรียนก็ผีแล้ว12ตัวติดตามทุกตัว ผมโดนตัวแรกเลยมั้งเฮีย ผมนั่งดูมันอะสุนติดตามทุกตัวมันไล่ยิงอะ
ปืนอะไรวะกันละ มองล้อรถอย่างนี้
<laughs> นี่เนี่ยมันตามไอ้ผาดตัวเนี้ยมาต้องนานแล้วมันปล่อยให้ผาดตัวนี้ชนะ โดนแน่ไม่ออกไปยิงโดนนะวงข้ามนะ
อิว
อาจจะโดนวงตายก็ได้นะ
นี่โดนวง
มันยิ่งฉลาดฉลาดอยู่
เฮ้ย เอาไงเอาไงไอ้เหี้ยดูไอ้เหี้ย
ตลกว่ะ
ไอ้เหี้ย เอาไง เอาไง
เออตลก เอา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 
เอาไอ้เหี้ยยิง
เอา
ดูกระสุนดูกระสุน
โอ้ โห
ดูกระสุน
<laughs>
ชาร์จ